สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2566 ครับ 19:40 น. 19 สิงหาคม 2566 มาพูดมาคุยกับพี่น้องอสมครับ ตอนนี้อสมกังวล2เรื่องครับ เรื่องที่1ค่าบริการอสมเดือนละ 2,000 นี่จะได้จริงไหมหลายคนยังไม่แน่ใจ วันนี้จะอธิบายให้ฟังครับ เรื่องที่2ที่พี่น้องอสมกังวลเนื่องจากตอนนี้กระทรวงมหาดไทยได้ออกระเบียบ การจ่ายเงินผู้สูงอายุใหม่นะครับ ทำให้พี่น้องอสมกังวลว่าถ้าอสมอายุ60ปีแล้วจะได้หรือไม่เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับอันนี้กังวลพี่น้องอสมกังวลวันนี้จะอธิบายให้เข้าใจดังต่อไปนี้นะครับ เอาเรื่องค่าบริการเดือนละ 2,000 ก่อนนะครับ เรื่องค่าป่วยการพี่น้องอสมจะได้เดือนละ 2,000 อย่างแน่นอนครับเพราะอันนี้ มติคณะรัฐมนตรี ได้มีมติเห็นชอบและอนุมัติ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ โดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2566 อนุมัติไว้แล้วครับ ซึ่งอสมจะเริ่มได้ปีงบประมาณ 2567 ปีงบประมาณ 2567 ก็เริ่ม ตั้งแต่เดือนตุลาคม 256 เป็นต้นไปครับเขาเรียกว่าปีงบประมาณ 2567 ปีงบประมาณ 2567 เนี่ยจะมี 12 เดือน ก็คือเดือนตุลาคม 2566 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2567 มีทั้งหมด 12 เดือนเดือนแรกที่เริ่มปีงบประมาณ 2567 ก็คือเดือนตุลา พี่น้องอสมจะได้ค่าบริการเดือนตุลาคม 2566 เนี่ย 2,000 และจะไปได้กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่มีปัญหานิดหน่อย ฟังให้ชัดครับ เรื่องได้นั้นได้แน่นอนเพราะเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีที่รัฐบาลชุดเก่าทำไว้ แต่เรื่องจะได้ไวหรือได้ช้า คำว่าได้ไวหรือได้ช้าหมายถึง เดือนตุลาคมปุ๊บได้ปั๊บเลยไหมแล้วไปได้กลางเดือนพฤศจิกายนเลยไหม หรือว่าจะได้ 1,000 เท่าเดิมไปก่อนแล้วไปตกเบิกย้อนหลัง อันนี้ต้องรอฟังข่าวอีกครั้งเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องรัฐบาลใหม่ยังจัดตั้งไม่ได้ พอยังไม่มีรัฐบาลใหม่ปัญหาอยู่ตรงที่ การจัดสรรงบประมาณ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง การจัดสรรงบประมาณเพราะว่า รัฐบาลเขาจะจ่ายเงินอะไรก็ตาม ต้องเป็นไปตามกฎหมายแต่ว่าตอนนี้ สภาผู้แทนราษฎรยังไม่ได้ออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ 2567 ในส่วนนี้แหละครับในส่วนค่าบริการพี่น้องที่จะเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ 2,000 นี่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ขอไปยัง สำนักงบประมาณ ซึ่งสำนักงบประมาณก็รวบรวม รายจ่าย ของภาครัฐเอาไว้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องอสม.ทุกเรื่องนะครับรายจ่ายของภาครัฐทุกเรื่องทุกกระทรวงทบวงกรม จะจ่ายได้ในปีงบประมาณ2567นั้น จะต้องสภาผู้แทนราษฎรจะต้องออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ2567ก่อนงบประมาณจึงจะจ่ายได้ นี่แหละครับ ยังเป็นปัญหาอยู่ตรงนี้เพราะว่า เหตุผลเพราะว่า สภาผู้แทนราษฎรจะออกพรบงบประมาณรายจ่ายนั้นเขาจะต้องให้มีการตั้งรัฐบาลใหม่สำเร็จก่อน พอตั้งรัฐบาลใหม่สำเร็จรัฐบาลใหม่เข้าบริหารประเทศสภาผู้แทนราษฎรก็จึงจะ ออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่าย ปี 2567 พอออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2567 สำเร็จแล้วจึงประกาศใช้ ก็จึงจะได้มีการจัดสรรงบประมาณ ตามกฎหมายตามพรบงบประมาณรายจ่าย 2567 ต่อไปนะครับในส่วนนี้ก็พี่น้องอสม.ก็ต้อง รอดูว่าการที่มีการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายล่าช้าเพราะว่าต้องรอรัฐบาลใหม่ตั้งสำเร็จก่อนนั้น จะส่งผลให้พี่น้องอสม.ได้ช้าหรือได้เร็วอย่างไงหรือไม่ อย่างไรหรือไม่อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปแต่ว่าเรื่องได้เดือนละ 2,000 นั้นได้แน่นอนเพราะเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ7 มีนาคม 256 มติคณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้แล้วนะครับ ค่าประกันได้แน่นอนนะครับได้จริงส่วนได้ไวได้ช้าขึ้นอยู่กับระบบงบประมาณ คอยดูกันต่อไปว่าพอตั้งรัฐบาลใหม่ได้สำเร็จสภาผู้แทนราษฎรเขาจะออกกฎหมายเสร็จเมื่อไหร่ และ การออกกฎหมายล่าช้าเพราะตั้งรัฐบาลใหม่ล่าช้าส่งผลต่อ งบประมาณทำให้ได้ รับเดือนละ 2,000 ช้าไปไหมหรือว่า จะได้เลยหรือว่าจะตกเบิกย้อนหลังอะไรก็ต้องติดตามกันต่อไปอันนี้ มันเป็นระบบงบประมาณเขานะครับส่วนได้แน่นอนนะครับ เรื่องที่2กระทรวงมหาดไทยได้ออกระเบียบใหม่การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยมีผลตั้งแต่วันที่12 สิงหาคม 256 เป็นต้นไป นะครับระเบียบใหม่ก็คือต่อไป ผู้สูงอายุรายใดที่จะได้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ต่อไปนะครับ จะต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้ คำว่าเป็นผู้ไม่มีรายได้ก็คือไม่มีรายได้สักบาทเลยนั่นแหละ นี่ถ้าเป็นขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้แน่นอนถ้าพิสูจน์ออกมาแล้วว่าไม่มีรายได้สักบาท เขาภาครัฐเขามีการตรวจสอบแล้วว่า คนนี้ขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วเขาเป็นคนไม่มีรายได้เลย นี่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแน่นอน ทีนี้ จะมีอีกขยักหนึ่งตามระเบียบเพราะว่าเวลาอ่านระเบียบเนี่ยอ่านตามตัวอักษร ตัวอักษรเขาบอกว่า ต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้ หรือ มันจะมีหรืออีก หรือมีรายได้ ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนด คือถ้าใครไปขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ที่อบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนานั่นแหละ ต่อไปนะครับ ใครไม่มีรายได้เลยเนี่ยได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแน่นอนใครมีรายได้ ก็จะต้อง มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนด ซึ่งตอนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้กำหนดว่ารายได้เท่าไหร่ ไม่ได้เบี้ยยังชีพเพราะรายได้ขนาดนั้นเพียงพอต่อการยังชีพแล้ว จึงไม่ได้เบี้ยยังชีพอันนี้ยังไม่ได้กำหนดว่ารายได้เท่าไหร่ไม่ได้เบี้ยยังชีพ และ รายได้เท่าไหร่ ถือว่าไม่เพียงพอต่อการยังชีพ จึงจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอันนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้กำหนดเพราะระเบียบนี้เพิ่งออกและมีผลบังคับใช้ 12 สิงหาคม 2566 ต่อไปคณะกรรมการผู้สูงอายุก็จะได้ไปประชุมกันและกำหนดหลักเกณฑ์ว่า รายได้เท่าไหร่ได้เบี้ยยังชีพสูงอายุรายได้เท่าไหร่ไม่ได้ นะครับนี่กฎหมายใหม่ระเบียบใหม่เป็นแบบนี้ ทีนี้พี่น้องอสมกังวลว่าจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือไม่ พี่น้องอสมก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่า เวลาไปขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือว่าจะเป็นอสมเขาใช้ระเบียบเดียวกันก็คือถ้าพี่น้องอสมรายใดไม่มีรายได้ อันนั้นได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแน่นอนแต่พี่น้องอสมรายใดมีรายได้มาก เขาก็จะไม่ให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่อสมรายใดมีรายได้น้อย ก็จะ ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพราะว่ารายได้น้อยเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการยังชีพ เขาก็ต้องให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่ว่าก่อนที่เขาจะให้เขาก็จะต้องมีการพิสูจน์ดูว่า มีรายได้เท่าไหร่จริงๆจริงๆแล้วแต่ละคนแต่ละท่านมีรายได้เท่าไหร่ ใครไม่มีรายได้ ถ้าพิสูจน์ออกมาแล้วปรากฏว่ายากจน เขาก็จะให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่ถ้าไม่ยากจน มีรายได้เพียงพอแก่ต่อการยังชีพเขาก็จะไม่ให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นี่ระเบียบใหม่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องอสมก็ไม่ต้องกังวลพอถึงอายุ ที่เขาให้ไปลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับก็ไปลงตามปกติ ส่วนจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายได้ ของตัวอสมถ้าพี่น้องอสมมีรายได้มาก แน่นอนจะไม่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่ถ้าพี่น้องอสมรายใดมีรายได้น้อย จะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นะครับ ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องนี้ สรุปแล้วเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ต่อไปจะมีคนได้ แล้วก็คนไม่ได้ คนได้ก็คือคนรายได้น้อย คนไม่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็คือคนมีรายได้มากนะครับ ส่วนรายได้มากขนาดไหน ไม่ได้เบี้ยยังชีพ รายได้น้อยขนาดไหนได้เบี้ยยังชีพรอคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดหลักเกณฑ์อีกครั้งนะครับ ส่วนผู้สูงอายุรายเดิมที่รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำอยู่แล้วก่อนระเบียบนี้ออก อันนั้นจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไป นะครับไม่ต้องกังวลคนที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นอสมที่สูงอายุแล้วและรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้ว อันนี้ได้ต่อไปนะครับ และสำหรับคนที่ขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเอาไว้แล้ว คือคนที่เกิดก่อน 2 กันยายน 2507 ผู้เกิดก่อน 2 กันยายน 2507 ผู้เกิดก่อน 2 กันยายน 2507 เขาให้ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ถึงไม่เกิน 30 กันยายน 2566 กลุ่มนี้ครับ คนที่ลงทะเบียนไว้แล้ว ก็จะได้ตามปกติแน่นอนนะครับ ส่วน ประมาณหลังจากนั้นไปครับ ยกตัวอย่าง การลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพสำหรับผู้ที่จะได้รับเริ่มรับในปี 2568 ก็อาจจะใช้ระเบียบใหม่ก็คือ เมื่อหลักเกณฑ์เขาออกมาว่า อายุรายได้เท่าไหร่ จะได้เบี้ยรายได้เท่าไหร่จะไม่ได้เบี้ย นู่นแหละครับเขาจึงจะใช้ระเบียบใหม่ ระหว่างนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุยังไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ ก็ใช้ระเบียบเก่าไปพลางๆก่อน ใช้ระเบียบเก่าหมายถึงว่าใครไปขึ้นทะเบียนก็ได้ เงินหมดถ้าไม่ใช่ข้าราชการบำนาญหรือผู้ได้รับเบี้ยหวัดอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าระเบียบมันออกมาเต็มกำหนดหลักเกณฑ์ คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆเมื่อไหร่เสร็จ กลุ่มที่จะขึ้นทะเบียนใหม่ ซึ่งน่าจะเป็น ขึ้นทะเบียนสำหรับรับเบี้ยยังชีพปี 2568 นั้นจะต้องใช้ระเบียบใหม่ ส่วนระหว่างนี้ ใครยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่ยังจะต้องขึ้นในเดือนสิงหากันยาที่จะถึงนี้ครับ เป็นผู้เกิดก่อน 2 กันยายน 2507 อันนี้ยังใช้ระเบียบเดิม ถ้าไม่ใช่ข้าราชการบำนาญไม่ใช่คนที่ได้รับเงินจากภาครัฐ ตามระเบียบเก่าเนี่ยก็ยังจะได้ผู้สูงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ เอาคนเก่าที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วได้แน่นอนคนที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้รับ จะเริ่มรับปี 2567 ก็จะได้แน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาตอบข้อกังวลพี่น้องอสม2เรื่องและเล่าให้ฟังตามที่กล่าวมาครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ